โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะกับตัวนี้ Half Frame นะครับ ที่พี่หนึ่งลงขายไว้เนาะเป็น Olympus Pen ตัวนี้เป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะ รหัส 383142เรามาดูสภาพโดยรวมกันก่อน ภายนอกนะครับ ชิ้นเลนส์ใสนะ ช่องมองล้างให้แล้ว ด้านข้าง ฝั่งนี้ ด้านล่าง แล้วก็ด้านหลังนะครับ ภายในมาดูกัน ภายในฝาหลังก็จัดการบุกันแสงให้แล้วนะทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนนี้ภายในห้องฟิล์มก็จัดการทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ตัวกล้องทำงานในโหมด manual นะ speed ตัวนี้จะอยู่ที่ตั้งแต่ชัตเตอร์ B หมุนแบบนี้ชัตเตอร์ B ถึง 200 นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นแหวนโฟกัส ตามระยะ เป็นกล้องกะระยะเนาะ2 เมตร 5 เมตร Infinity ถัดมาข้างในจะเป็นปรับรูรับแสง ตั้งแต่ f 3.5 ถึง f 22 นะครับ มาเดี๋ยวจะลอง test ให้ดู f 3.5 นะ ขึ้นฟิล์ม ชัตเตอร์ B กดค้างไว้ เบสเปิดหมดนะครับ เห็นไหมเอ่ย เบสเปิดหมดนะ ต่อมา F4 ต่อมา 5.6 5.6 จะหมุนให้ดูเลยแล้วกัน ต่อมา F8 เห็นไหมเอ่ย ต่อมา 11 16 แล้วสุดท้ายที่ 22 นะครับ โอเค ตัวกล้องทำงานปกตินะ นับฟิล์ม เดินปกติ ตัวนี้มันจะนับถอยหลังนะครับ เรามาดูที่ speed 25 กัน F พี่หนึ่งจะตั้งไว้ที่กว้างสุดนะ 3.5 ต่อมา speed 50ต่อมา 100 ต่อมาสุดท้าย 200 โอเค จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ไม่มีปรับ ISO สังเกตไหมเพราะฉะนั้น เวลาเราใช้ ISO อะไรเราก็จำค่าไว้นะครับ สมมติว่า เราใช้ ISO 200 ถ้าโดยพื้นฐานเลยพื้นฐาน ถ่ายกล้องฟิล์มเนาะ ISO 200 ก็ตั้ง speed ไว้ที่ 200 นะครับ แล้วเรามาเล่นที่รูรับแสงเอา ถ้าสมมุติเราอยู่กลางแดดแรงๆเลย ปรับไปเลยครับ F8 F11 แล้วก็ หมุนโฟกัส ที่ระยะประมาณเนี้ย 5 เมตร ไม่ก็ 2 เมตร ประมาณเนี้ย ยังไงก็เข้าแน่นอน ถ้าแดดแรงๆนะ แต่ถ้าอยู่ในที่ร่ม ก็ปรับมาที่ 100 ก็ได้นะครับ แล้วก็ ปรับ F ให้กว้างขึ้นประมาณเนี้ย F4 5.6 หรือ 3.5 อย่างเงี้ย นะครับ ก็ เป็นกล้องที่ ถามว่าใช้งานง่ายไหมก็ง่ายนะ แต่ว่าไม่ได้ ถึงกับว่า ถ่ายแล้วจะเป็นเลยหรืออะไรเงี้ย ถ้าม้วนแรกเนี่ยอาจจะยากหน่อย นะครับ แต่ถ้าโดยรวมแล้วถ้าเป็น ถ่ายทั่วๆไป ใส่ฟิล์ม 200 ก็ตั้ง speed 200 กลางแดดก็อยู่ที่ 5 เมตร F8 F11 อย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย ยังไงก็ได้ภาพนะครับ ถ้าอยู่ในระยะนะ ถ้าตัวแบบใกล้เข้ามาหน่อยก็ 2 เมตร แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ สภาพกล้องมีรอยบ้างนะ มีรอยตามอายุนะครับ เพราะเป็น เพนรุ่นแรกๆที่ผลิตออกมาเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้วิธีใส่ฝาหลังเนี่ย ให้ข้อไปสูงๆแบบนี้นะ แล้วก็ดันขึ้น แล้วก็ปิด นะครับ อย่าไปใส่แบบว่า สไลด์มาตั้งแต่ข้างล่างนะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ฟิล์มไปแล้วเนี่ย ไอตัวดันฟิล์มเนี่ย มันจะ ไปโดนเนื้อฟิล์มนะครับ ให้วางเลยขึ้นมาข้างบนเลย ให้เลยมาแบบนี้เลย แล้วก็กดลงไป แล้วก็สไลด์เข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิด เวลากอฟิล์มก็ กดค้าง ต้องกดค้างนะ รุ่นพวกนี้ แล้วค่อยกอฟิล์ม โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้พี่หนึ่งแถม สายคล้องเป็นสีเขียวไปให้ด้วยอีกหนึ่งเส้นเนาะ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ Olympus Pen ตัวนี้